ทางครอบครัวเคยขายรองเท้านะอยู่แถวประตูน้ำเนี่ยฮะอยู่มาวันหนึงก็คือเราไปส่งรองเท้าให้ที่ล็อบบี้โรงแรม <laughs> คุณพ่อคุณแม่ก็เลยอยากจะเปิดโรงแรม ช่วงโควิดจะต้องปิดโรงแรมไปประมาณ 2 เดือน นั่นเป็นเมนูดั้งเดิม เราก็เลยเอาตัวนี้มาโปรโมทขายแบบจริงจังมีลูกค้าบางท่านมาจากต่างจังหวัดเลยนะเพื่อมากินราดหน้าเสร็จแล้วก็เดี๋ยวนอนต่อเลย <laughs> ให้ลูกค้ากินให้อิ่มเลยคืออย่าไปงกจานเล็กอะแต่ว่าไซส์ใหญ่ แล้วจานใหญ่ของผมอะก็คือแบบจัมโบ้เลย ครอบครัวเคยขายรองเท้านะฮะอยู่แถวประตูน้ำเนี่ยฮะอยู่มาวันหนึงก็คือเราไปส่งรองเท้าที่ล็อบบี้โรงแรม <laughs> ให้ลูกค้านะฮะแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็เลยรู้สึกชอบถ้าเรามีอย่างนี้บ้างก็ดีนะฮะก็เลยอยากจะเปิดโรงแรม คือชื่ออลิซาเบธอะครับต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้เกี่ยวอะไรกับควีนอลิซาเบธนะฮะเดี๋ยวกลัวลูกค้าจะสับสนเรานับถือศาสนาคริสต์ก็คือนักบุญอลิซาเบธเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็เลยเอาชื่อนี้มาตั้งครับผมก็ อาจจะเป็นในเรื่องของสไตล์นะฮะความคลาสสิกความหรูหราก็มีนักธุรกิจครับมาใช้โรงแรมรุ่นคุณพ่อลูกค้าเยอะมากฝรั่งเต็มโรงแรม <laughs> ครับพอมายุคนึงก็จะมีเป็นทัวร์จีนนะฮะก็คือเปลี่ยนผ่านมาเรื่อยๆฮะก็ได้30 กว่าปีแล้วครับ ต้องเริ่มหากลุ่มลูกค้าใหม่ๆ เพราะว่าสมัยแรกๆก็คือไม่มีอินเทอร์เน็ตเนาะ 7-8 ปีก่อนก็มีไปเปิดกับ Agoda Booking.com ช่วงโควิดก็คือเราก็ลำบากเหมือนทุกๆคนนะก็คือเราจะต้องปิดโรงแรมไปประมาณ 2 เดือน ค่าใช้จ่ายมันยังวิ่งอยู่นะฮะ เราก็เลยมองหาว่าเรายังพอทำอะไรได้บ้าง ห้องอาหารมันยังสามารถที่จะส่งอาหารได้ เราก็เลยตั้งใจทำขึ้นมาครับ เป็นเมนูดั้งเดิมของเรา เราก็เลยเอาตัวนี้มาโปรโมทขายแบบจริงจังเลยไม่มีคนสั่งเลย <laughs> เดือนแรกอะครับได้อยู่กล่องเดียว ก็ท้อใจเหมือนกัน แต่ว่าไปหาช่องทางขายครับจนกระทั่งมีซัพพลายเออร์เนี่ยมาแนะนำให้ลองไปขายในกลุ่ม Facebook ดู พอขายเสร็จปุ๊บถูกปากก็เริ่มดังขึ้นดังขึ้นก็ต่อยอดพัฒนามาเรื่อยๆครับ ได้สักพักหนึ่งมีบล็อกเกอร์เขาสั่งไปทานแล้วเขาถูกปากเขาอยากจะมารีวิวอะไรเงี้ยฮะพอคนนึงมารีวิวเนี่ยมันก็คือเหมือนกับเป็นลูกโซ่อย่างเงี้ย เป็นสูตรกวางตุ้งนะครับผมเชฟรุ่นแรกๆ แล้วก็ส่งต่อสูตรกันมาเรื่อยๆนะคือน้ำอ่ะเราจะไม่เหมือนน้ำราดหน้าไทยๆครับจะไม่มีเต้าเจี้ยว จะไม่ใส่ไข่ความพิเศษก็คือเส้นเขาจะไม่ทอดกัน <laughs> แล้วของเราจะพิเศษจริงๆ ก็คือว่าจะเป็นเส้นทอดกรอบแล้วจะมาเข้ากันกับน้ำราดหน้าสูตรเฉพาะตัวนี้ครับกุ้งชิ้นใหญ่ปูก้อนปลาหมึกชิ้นโตอะไรเงี้ยครับผมมีแนวคิดที่ว่าให้ลูกค้ากินให้อิ่มเลยคุ้มค่าคุ้มราคาจานเล็กอะแต่ว่าไซส์ใหญ่แล้วจานใหญ่ของผมก็คือแบบจัมโบ้เลยด้วยความที่อาหารจานใหญ่ก็รสชาติอร่อยสีสันนั่นก็เลยดูน่าถ่ายรูปจัมโบ้ก็ หลังจากโควิดได้ไม่นานครับผมเราก็เริ่มเล็งเห็นว่าเอ๊ะทำไมลูกค้าสั่งจานใหญ่อ๋อเพราะว่าเขามากัน 3-4 คนถ้าจะมาสั่งคนละจานมันก็ดูกระไรก็เลยจัดจานให้ใหญ่ๆครับประเด็นหนึ่งที่ถ้าอยากทำร้านอาหารผมว่าต้องทำให้มันถ่ายรูปน่ากินด้วยมันก็ยิ่งส่งผลครับหน้าจานปกตินะฮะทะเลนะครับ145 บาทถ้าจานใหญ่ทะเล290ถ้าจานเล็กหมู130ครับจานใหญ่หมูก็260ตอนนี้ทำ TikTok อยู่ครับ <laughs> ทำทุกวันครับก็อย่างน้อยก็วันละคลิปหนึ่งเนี่ยทำไปเรื่อยๆมันก็ปังของมันเองน่าจะประมาณ3 ล้านวิวผมไปถ่ายเป็นของในห้องพักโรงแรมตัวไหนที่แบบลูกค้าเขาเอากลับบ้านได้แต่บางคนก็อาจจะไม่รู้มันเกินคาดมากๆเลยนะก็มีลูกค้ามาตามมาทานเยอะนะครับกินเสร็จก็แบบอยากขอถ่ายรูปอะไร <laughs> ห้องอาหารก็เต็มทุกวัน31 ธันวานี้ก็คือโรงแรมระเบิด <laughs> บางท่านมาจากต่างจังหวัดเลยนะฮะมาเข้าพักโรงแรมเพื่อมาทานราดหน้าด้วยเดี๋ยวนอนต่อเลย <laughs> ก็คือดีใจที่พาครอบครัวพ้นวิกฤตอะครับแล้วก็พลิกฟื้นให้แบบคึกคักมากยิ่งขึ้นเนี่ยจากคือไม่มีลูกค้าจุดที่ทำให้เราผ่านวิกฤตมาได้นะฮะก็คือต้องตั้งใจบริการจริงๆนะฮะต้องมีจุดขายที่ลูกค้าจำได้จริงๆต้องไม่ซ้ำกับเพื่อนด้วยนะฮะต้องไม่เหมือนใครก็จุดขายของเราก็คือเป็นราดหน้าเส้นกรอบโรงแรมอลิซาเบธนะฮะแล้วก็เป็นความคลาสสิกของโรงแรมนะฮะข้อ3เนี่ยก็คือจะต้องเป็นเรื่องของเข้าสู่โลกออนไลน์ครับผมอยากจะเป็น destination นะฮะขนาดเจ๊ไฝอย่างเงี้ยฮะต่างชาติมาทานราดหน้าที่เราเป็นความฝันนะฮะเหมือนกับเป็นแลนด์มาร์คสะพานควายเราตั้งใจจะไปทางด้านนั้น